สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลคาราบาวคัพ ซึ่งวันนี้มีเกมรอบ แปด ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลการแข่งขันเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเอาชนะอูดิเนเซ่ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลิกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้มีเกมนัดตกค้างลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นนาซิอองนาวแพ้เบนฟิก้าไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมราลิกากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่มี สามสิบหก คะแนน อันดับ สอง เบนฟิก้ามี สามสิบห้า คะแนน อันดับ สาม เอฟ ซี ปอร์โต สามสิบสี่ คะแนน อันดับ สี่ ซานตาคลาร่ามี ยี่สิบเจ็ด คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางสปอร์ติ้งบราก้าที่มี ยี่สิบห้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก ซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ หก ลงแข่งขันกันครบทั้ง สิบแปด คู่ โดยเริ่มจากเชลซีถล่มเอาชนะแชมร็อกโรเวอร์ไปได้ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นวิกตอเรียกิมาไรเสมอกับฟิออเรนติน่าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ราปิดเวียนนาเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ และไฮเดนเฮมเสมอกันกับเซนต์กาเลนไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นเรอัลเบติสเอาชนะ เอช เจ เค เฮลซิงกิไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เยอร์กาเดนชนะลีเกียวอร์ซอไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง เซอร์เคบรูสเสมออิสตันบูลบูยุกเซกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลาน เอฟ ซี ชนะ เค เอ เอ เกนไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และ เอฟ เค โมเอาชนะมาลาดาโบเลสลาไปได้ สี่ ประตูต่อ สาม คู่ต่อมาเป็น เอฟ ซี ลูกาโนเสมอกับปาฟอส เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ สอง ห้า เสมอกับเปโตรคุป สอง ประตูต่อ สอง พานาธิไนกอส ชนะดินาโมมินไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ อโปเอลนิโคเซียเสมอกับแอสตานาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และ เอ็น เค เซลเย่เอาชนะเดอะนิวเซนไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็น เอฟ ซี จาเกียวโลเนียเสมอกับโอลิปิยาลุปยาน่า ศูนย์ศูนย์ ลาสลินเสมอไวกิงเกอร์เรยาวิก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง บัสคาโทโพล่าชนะ เอฟ ซี โนอาไป สี่ ประตูต่อ สาม และโบแรกบัญญาลูก้าเสมอกับโอโมเนียนิโคเซีย ศูนย์ศูนย์ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นทางเชลซีที่มี สิบแปด คะแนน อันดับ สอง วิกตอเรียกิมาไรมี สิบสี่ คะแนน อันดับ สาม ฟิออเรนติน่า สิบสาม คะแนน อันดับ สี่ ราปิดเวียนนามี สิบสาม คะแนน อันดับ ห้า เยอร์กาเดน สิบสาม คะแนน อันดับ หก เอฟ ซี ลูกาโนมี สิบสาม คะแนน อันดับ เจ็ด ลีเกียวอร์ซอ สิบสอง คะแนน อันดับ แปด เซอร์เคิลบรูซ สิบเอ็ด คะแนน อันดับ เก้า เอฟ ซี จาเกียว โลนีมี สิบเอ็ด คะแนน และอันดับ สิบ เป็นทางแชมร็อกโรเวอร์ที่มี สิบเอ็ด คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เค เอ็น วี บี ดัตคัพกันบ้าง ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบคัดเลือกรอบที่ สอง ลงแข่งขันกันไป ห้า คู่ โดยเริ่มจาก เอฟ ซี นอร์ท วาย เอาชนะวิลเลมทเวไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นเดอะคราฟคัฟชนะสปาร์ตาไนเบิร์กไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ไรเบิร์กบอยชนะโวเลนดัมไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอ็มได้แพ้บาเรนเดรกไป หนึ่ง ประตูต่อ หก และอาแจกอัมสเตอร์ดัมเอาชนะเทลสตาร์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็นเอลเช่ เอาชนะราซิ่งซานตาแดไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ คาดิสเสมอกับบูโกส ซี เอฟ ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฮูเอสกาชนะเตเนริเฟ่ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และเดปอร์ติโวลาคอรุนยาเอาชนะกาสเตยอนไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นยูดีอัลเมเรียที่มี สามสิบแปด คะแนน อันดับ สอง ราซิ่งซานตาแด สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สาม มิราเดส สามสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ เรอัลโอเบียโดมี สามสิบห้า คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางเอลเช่ที่มี สามสิบสาม คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ